สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยวมือสองเนื้อที่เยอะๆ ทำเลดีนะคะ บ้านมือสองมีโฉนดพร้อมโอนค่ะ มาพร้อมกับพื้นที่ใช้สอยกว้างๆเลยนะคะทุกท่าน เนื้อที่ขนาด 1 งาน 17 ตารางวาค่ะ ที่ดินโฉนดติดทางสาธารณประโยชน์ อยู่ในหมู่บ้านจันทร์ประเสริฐ บ้านหนองไผ่ ไม่แออัด มีเพื่อนบ้านที่น่ารัก อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะคะ ราคา 2,290,000 บาทค่ะ เนื้อที่ก็คุ้มแล้วนะคะ กว้างมากๆค่ะทุกท่าน ทำเลดีด้วยนะคะ ราคานี้สนใจเพราะ สามารถเจรจาต่อรองกันได้ค่ะ เจ้าของขายเพราะว่าไม่ค่อยมีคนอยู่นะคะทุกท่าน ไม่มีเวลาเข้าไปดูแลนั่นเองค่ะ อยู่ใกล้ตลาดศิลานคร อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้โลตัส ซีเจ ตลาดหนองไผ่ ปั๊มน้ำมัน ค่ายศรีพัชรินทร์ โรงเรียนขามแก่นนคร ตลาดหนองไผ่ศิลานะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้มหาวิทยาลัย อยู่ใกล้กับศูนย์ราชการ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่กันได้นะคะ ต้องการเข้ารับชมตัวบ้าน เพื่อดูทำเลและบรรยากาศสภาพแวดล้อมพร้อมทั้งเอกสาร ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าได้ตามเบอร์โทรและ ID ไลน์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่ข้อมูลไว้ให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ